และหลังจากที่เราเลิกใช้โรลออนแล้วนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่ารอยดำนั้นนะครับก็จะจางลงครับแต่ยังไงนะครับก็ไม่สามารถกลับมาดีได้ดังเดิมนะครับอาจจะต้องใช้การรักษาอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นการเลเซอร์นะครับหลังจากที่เลิกใช้นะครับยังมีคำถามตามมาว่าเขาก็ได้เปลี่ยนมาใช้ในกลุ่มที่เป็นสารส้มนะครับแล้วก็ใช้แป้งนะครับก็ยังเกิดรอยดำเหมือนเดิมไม่หายนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าหากเป็นตัวสารส้มผมไม่ทราบนะครับว่าใช้สารส้มเป็นแบบรูปแบบของแท่งหรือสารส้มรูปแบบของน้ำนะครับแต่ถ้าหากเป็นรูปแบบของแท่งนะครับเมื่อมีการเสียดสีนะครับยังไงรอยดำก็ไม่จางหรอกครับเพราะมีการเสียดสีอยู่ก็ไม่ได้แตกต่างจากการใช้โรลออนแต่ประการใดนะครับยังทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสารส้มเองนะครับเราเลือกใช้นะครับต้องดูนะครับว่าในตัวของสารส้มเองนะครับมีส่วนประกอบอะไรที่ทำให้เกิดการแพ้หรือไม่นะครับก็อาจจะเกิดจากการที่แพ้ในส่วนที่เป็นน้ำหอมนะครับที่เขาใส่เข้าไปนะครับทำให้เกิดการแพ้อย่างต่อเนื่องและทำให้เกิดรอยดำไม่จางหายไปสักทีครับกรณีที่เป็นแป้งนะครับตัวของแป้งเองแน่นอนอยู่แล้วครับว่าไม่ได้มีเฉพาะแป้งอย่างเดียวเขาก็ต้องมีการผสมส่วนประกอบอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับเพื่อทำให้สามารถที่จะดับกลิ่นกายได้นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับในส่วนประกอบก็จะต้องมีสารที่ทำให้เกิดการแพ้เกิดขึ้นนะครับถ้าหากเป็นกรณีนี้นะครับก็ทำให้เกิดการแพ้เช่นเดียวกับกรณีอย่างเช่นสารส้มเหมือนกันครับดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะใช้อะไรนะครับในการดับกลิ่นกายนะครับเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าไม่มีสารที่ทำให้เกิดการแพ้นะครับเพราะเกิดการแพ้ถึงจะไม่ใช้โรลออนนะครับก็ทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นเพราะเกิดจากการแพ้อยู่ดีครับ